สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับ นี่เลยนะสุดพิเศษ คันนี้คันเดียวเลย โดยเฉพาะนะครับผม เป็น ดี แม็ก All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ก็คือได้เป็นตัว S นั่นเอง ก็เป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับ มาดูราคาก่อนเลย จะจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ นี่นะ เอ่อเดี๋ยวอันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวไปเดี๋ยวอาจจะปิดก่อน นี่ปี สิบแปด ตรงรุ่นนะครับ จดตุลาปี หกสิบเอ็ด นี่ครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คลิปนี้นะ สุดพิเศษเลยนะครับ ลดราคาทันที สองหมื่น บาทนะครับ จะซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนผมให้ราคาเดียวกันเหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าซื้อเป็นเงินสดเนี่ยผมก็ไม่บวกแวตเพิ่ม ผมให้ราคาเดียวกันเลยนะ ซื้อเงินผ่อนก็ให้ราคาเดียวกัน ก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญายาวๆเลยนะครับผม คุ้มนะ ได้สี่ประตูด้วยนะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์พันเก้าด้วยนะครับ ก็ดีไซน์ด้านหน้าก็คือเนี่ยสามารถออกไปแล้วก็ไปแปลงหน้าเป็นตัวท็อปได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านชื่นชอบหน้าไหนหรือว่าถ้าเฟี้ยวๆหน่อยก็ใส่หน้า Stealth นะครับ เพราะว่าหน้า Stealth นั้นเป็นหน้ากากดำแล้วก็ใส่ฝาโปรงดำอีกสักบานหนึ่งเฟี้ยวแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับ คุ้มทุนนะมันก็คุ้มทุนจริงๆนะ เพราะว่าราคามันได้นะครับ แล้วก็เอาไปปรับแต่งอะไร มันก็ไม่ค่อยน่าเสียดายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของพรบภาษีเดี๋ยวมีให้วันรับรถนะครับ ถ้าภาษีขาดต่อก่อนได้สามเดือนเดี๋ยวเราต่อให้ อ่ะมาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์พันเก้านะครับ เดิมๆเลยนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้น ท่อเธออะไรนี่คือยังเดิมอยู่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี บี ยู เฟืองท้ายนะครับ แอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆเราก็มีรับประกันให้ คราวนี้ก็พวกระบบ อี จี อาร์ ต่างๆคืออยู่ครบนะ ดูให้แล้ว แล้วก็พวกโครงสร้างนะครับน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงเดิมครับผม นี่แล้วก็แผ่นเพจตรงรุ่นนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเค มาดูในจุดเด่นกันต่อครับ ล้อแม็กใส่ให้แล้วนะ อันนี้เป็นล้อแม็กแฟชั่นขอบ สิบแปด นะครับ ซี อี ยี่สิบแปด หกรูตรงรุ่นนะครับ ยาง สอง ห้าห้า ห้าสิบ ดอกหนาๆนะครับ ใช้งานกันยาวๆ อ่า เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกัน นี่ครับ ให้ดูที่ตรงเม็ดอาร์คขอบประตูกันก่อน นี่ครับ เดิมนะคันนี้เดิมๆเลยนะครับ ก็ซื้อไปมั่นใจหายห่วงเรื่องของคุณภาพนะครับผม อ่า
ภายในเป็นไงพี่
ให้ดูโครงสร้างก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวจะว่า เอ้ย รถราคานี้เป็นอะไรมาหรือเปล่า ไม่ได้เป็นไรนะครับผม อยากมาจัดโปรให้เฉยๆ โอเคครับ
คันเดียวนะมีคันเดียวเนี่ย
ใช่ คันนี้คันเดียวเลยนะ ทุกท่าน อ่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวดูเบาะด้านนี้ ข้างในคือจะเป็นเบาะผ้านะครับ สวยนะ ไม่ขาดไม่อะไรมาเลยนะครับ นี่ใช้งานนี้ยาวๆนะครับผม โหชอบนะ ส่วนตัวก็เคยชอบมากๆเลยนะ รุ่นเนี้ย เป็นสี่ประตูเตี้ยที่แบบว่าคุ้มทุนมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นพวก สองพันยี่สิบ อะไรเงี้ยบางทีราคามันอาจจะ ก้าวกระโดดจนเกินไปนะครับผมแต่ถ้าเนี่ยรุ่นเนี้ยคืออย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องยนต์พันเก้าแล้วนะครับ ออกไปจูนไปปรับแต่งก็แรงแน่นอนนะครับผม
แฟสแฟสเลย
ใช่ อ่ะ นี่ด้านท้าย เรื่องสีก็โอเคนะ นะเนี่ยก็ถือว่าบางๆอ่ะนะครับ แล้วก็นี่ด้านท้ายก็เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างนะครับ หรือว่าถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมมาก็คือก็ก็ลองคุยกันได้นะครับ หรือว่าแบบว่าเอ้ยพี่ผมไม่ต้องการส่วนลดอะอยากจะ ปรับเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้แจ้งมานะครับ อ่านี่ในรุ่นคุ้มทุนตรงรุ่นนะคือเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ลูกกระบะแม็กเลเนอร์มีให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอลงน้ำยาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ด้านท้ายกัน ล้อยางอะไหล่มีให้นะครับ นี่ท่อเดิมๆช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับผมแต่กระบอกเนี่ยตามเม็ดอาร์คตาม ขอบกระบะนะครับ ซ้ายขวาหาดูด้านนู้นก่อนก็ได้ อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเคครับ มาตอนที่ฝั่งนี้ นี่เลยครับ ย้ำราคานะ ปีสิบแปด หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส สี่ประตูตัวเตี้ยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดเลยทันที สองหมื่น บาทครับ เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ผ่อน หกพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะครับ อ่ะ เดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้กัน นี่แชสซีด้านนี้ สวยนะ
เดิม
ใช่ น่าจะแบบว่ามีการแบบพ่นกันสนิมอะไรให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ นี่นี่มาแวะดูลูกกระบะ ฝั่งนี้ เนี่ยก็คือการอาร์คกระบะของในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยซีลกาวเดิมๆเลยนะครับ นี่ด้านนี้หมอเมื่อกี้เห็นอย่างนี้เงาๆตกใจคิดว่าทุกอย่างขอบประตูหาย <laughs> อันนี้ครับด้านนี้ เป็นไงครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ สวยนะครับ
เดิม
รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัวถังและเชสซีปลอดภัยไม่ตัดต่อแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวแล้วก็มีผ้ายางปูพื้นนะครับ ที่ KRsmartCar แถมให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวโอมขึ้นด้านหลังเลยครับ ก็จะเป็นกุญแจธรรมดาอย่างนี้ นะครับผม
อ่า
หนึ่งดอกนะครับ นี่ อัตราเร่ง <laughs> ใช่อัตราเร่งรุ่นเนี้ยผมคิดว่ามันมันตืดกว่านะ เนี่ยมันตืดตืดตืดดีนะอ่ารุ่นเนี้ยนะแต่ถ้าถ้ารุ่นสองพันยี่สิบอันนั้นมันก็จะเหมือนแบบมันจะมีช่วงห่างๆนิดนึงนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนแปดนะครับก็ถือว่าไม่เยอะก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับถ่ายของเหลวแล้วเรียบร้อยนะเช็คระยะหมื่นโลให้แล้วต่อไปก็เข้าที่ แสนเก้าได้เลยอีกหมื่นโลใช้กันยาวๆนะครับช่องแอร์ไม่แตกไม่หักนะครับผมใช้งานได้ตามปกตินะเครื่องเล่นเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับใส่แผ่นได้ของ ISUZU ตรงรุ่นเลยคือเป็นรุ่น S นะครับแล้วก็ตรงช่องเนี้ยเขาสามารถแบบว่าไปใส่จอ Android ที่มันตรงรุ่นได้นะช่องเนี้ยแบบไม่ต้องควานต้องเจาะเลยหรือว่าจะเปลี่ยนหน้ากากใส่เป็นหน้ากากตัวท็อปก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้มันเป็นเก๊เปิดปิดก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเอาจริงนะก็ถ้าเราแบบว่าจะตั้งพระตั้งอะไรอ่ะผมว่าเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์เพราะว่ามันมีหลุมมารองรับแล้วถ้าบางทีมันมีเก๊เปิดปิดอย่างเงี้ยถ้าเราไปตั้งทับไว้เก๊มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับหรือว่า วัยรุ่นก็ใส่เกจดิฟฟี่นะครับใส่มาเลยหกตัว แซด ดี สี่ตัวเงี้ยมันจะตั้งกระจกอ่ะอีกสองตัวแล้วก็มาตั้งนี้ได้อีกสองตัวมันก็เฟี้ยวอยู่นะเคยเคยทำอยู่ <laughs> นะครับ อ่าแล้วก็ด้านนี้มีเกจด้านบนนะครับมีช่องชาร์จไฟไหมเอ่ยอ่ะมีช่องชาร์จไฟให้ตรงนี้นะ แล้วเกจด้านล่างนะครับเอกสารเอกสารนะครับสมุดคู่มือต่างๆอยู่ครบนะ อ่านี่เต็มเล่ม นะครับ
หนักเลย
ใช่แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นี่คือก็จูนมือนะครับ
ปกติ
อ่าจูนมือแล้วก็มีช่องชาร์จไฟตรงนี้ นี่คงความคลาสสิกนะครับ น่าน่าจะจุดได้แหละนะแต่ว่าน่าน่าจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะ <laughs> อันตรายครับ แล้วก็พวกร่องรอยอะไรก็คือไม่มีเลยนะอ่าสะอาดเก็บออกทุกจุดครับมาดูด้านบนฝ้าเพดาน เอ่อรอยเจิมอ่ะมัน ไม่ได้มีมานะแต่ว่าอาจจะมีแบบตำหนิเล็กๆใช่ตามอายุการใช้งานนะครับผมถ้าว่าจะให้เลี่ยมแป้เหมือน
ขีดข่วนนิดหน่อย
รถใหม่ออกห้างป้ายแดงมันก็เป็นไปไม่ได้
แต่ก็ถือว่าสภาพดีแล้วนะ
นะครับผม อ่าตามภาษา อีกทางโซนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะแว็บจัดเนี่ย <laughs> สวยสวยครับคันนี้อ่ะโอเคครับเดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ สรุปให้ฟังกันนะครับ นี่ครับด้านนี้ นี่แกะให้ดูได้เลยนะครับ
โอเคครับ
โอเค ไปกันต่อครับผมอ่ะปิดประตูก่อน แล้วก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับนี่ล้อยางดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววนดูรอบๆคันกันครับผม เพื่อที่ว่าคุณลูกค้า จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนี่คือโยน ใช้น้ำหนักนิดหนึ่งนะหรือไม่ก็กดสามบางทีก็ได้แต่ว่าถ้ากดสามบางทีมันอาจจะ บุบเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ปล่อยปล่อยลงมาได้เลยแต่ว่าปล่อยให้แบบระยะกำลังพอดีนะครับผม อ่ะก็คันนี้นะ สนใจนะครับก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับเส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่นะครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็คันนี้ก็คือจัดโปรให้คันนี้คันเดียวเลยนะสุดพิเศษเลยนะครับผมราคาหน้าร้านตอนนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้ลดเลยทันที สองหมื่น บาทครับ ซื้อเงินสดไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผม ให้ราคาเดียวกันเลยนะครับผมไม่ต้องมีใคร ได้มากได้น้อยแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจกันไปนะครับ ผมให้ราคาเดียวกันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ ในกรณีที่ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะกับ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบแปด สี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผม หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เค อาร์ สมาร์ท คาร์ ได้เลยครับผม แล้วก็ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันฝากติดตามไว้เด้อครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ